กระแสสิน กินกลืนหมื่นมัจฉา วันเวลากลืนกินสิ้นแห่งหน โลภโกรธหลงปองกิน สิ้นหมู่คน หนีไม่พ้นอนิจจัง ทั้งแผ่นดิน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวยนะครับ ขอกล่าวคำสวัสดีกับ เอฟ ซี แฟนช่อง ผู้ติดตามกันทุกท่านทุกท่านล่ะครับ มาตามนั้นล่ะครับ ข้อสอบภาคเรียนข้อสอบประจำภาคเรียนนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับ จงเติมตัวเลขลงในช่องให้ถูกต้องอ้าวว่ากันไปเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง นะครับ นะครับเห็นตัวเลขเห็นข้างหน้ากันหรือยังครับ อ้าวมีอยู่สองข้อนะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง รวมเป็นสี่ สี่แบบ สี่คำตอบนะครับสี่คำถาม ก็ไม่ยากไม่ง่ายครับเป็นการบวกเลขนะครับผมบวกลบเลขนี่เองนะครับผม อ่าตั้งสองหกหนึ่งไว้อ่าดูดูดูนะครับอันนี้มาจากตรงนี้นะ สองหกหนึ่งนะครับนี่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  ลบด้วยหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่ใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับผมนี่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ สองจุด สองหกหนึ่ง นะครับบวกด้วยเก้าเก้าเก้านะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับใส่ลงตรงนี้ช่องนี้ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำผลรวมมาใส่ตรงนี้นะอ่าได้ผลลัพธ์แล้วก็เม้นรัวๆมาเลยนะครับผม ในคอมเมนต์อ่าเรามาดูข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับผม อ่า วันที่หนึ่งเดือนกันยาสองห้าหกสี่นะครับศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง สาม ตัวเลขงวดที่ผ่านมานะครับตั้งเจ็ดห้าศูนย์ไว้นะครับลบด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ผลลัพธ์ได้เท่ากับเท่าไหร่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับ ข้อ สองจุดสอง นะครับตั้งเกียรติห้าศูนย์ไว้บวกด้วยเก้า เก้า เก้าบวกกันนะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วก็มา ใส่ตัวเลขทั้งสองตัวที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้นะ เอามาใส่ตรงนี้เขียนต่อกันเลยนะครับเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันล่ะครับ อ่าสำหรับ แบบทดสอบในข้อชุดที่หนึ่งนะก็มีแค่นี้นะครับผม ดูนะครับดูดูแคปแคปไว้แคปไว้ทำไปด้วยแคปไปด้วยนะครับผม ปู่เยี่ยมจะจอให้ดูนานๆ อ่าปู่เยี่ยมก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับที่เม้นมารัวๆเลยนะครับแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละคอมเมนต์ สวยๆงามๆกันทั้งนั้นนะครับเต็มไปด้วยการรอนะฮะรอความหวัง รอผู้ตัดสินรอผู้ชี้แนะนะครับทั้งทั้งที่ปู่เยี่ยมลง คลิปสูตรให้นะครับหลายสูตรหลาย ที่หลายตอนนะครับผม บางที่ไม่ชัดบางทีปู่เยี่ยมลืมนะครับก็คอมเมนต์ถามมานะครับไม่ถูกต้องนะปู่เยี่ยมไม่ถูกต้องตรงนั้นผิดตรงนี้ไม่ถูกต้องอ่าแสดงว่า คอมเมนต์คำนี้แปลว่า เอฟ ซี แฟนช่องให้ความสนใจมากนะครับผม อ่าไม่ผิดพลาดในสายตาท่าน นะถ้าผิดพลาดท้วงติงมานะครับผม อ่านอกจากนี้นะครับผมตรงที่ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเลขวิ่งอยู่ไหนเลขวิ่งอยู่ไหนปู่ทำไมไม่บอก นะปู่เยี่ยมก็กลับเอาเลขวิ่งไปซ่อนไว้ในคลิปหนึ่งเสีย แล้วก็ เอาเลขวิ่งในคลิปนั้นน่ะมาใช้กับคลิปอื่น ก็ยังมีนะครับ อันนี้ปู่เยี่ยมก็เป็นเจตนาธรรมนะครับ เพื่อที่จะ วัดว่า ความสนใจความแหลมคมของสายตาของ เอฟ ซี ที่ติดตามปู่เยี่ยมเนี่ยมีขนาดไหนนะครับผม วัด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 กันด้วยคอมเมนต์นะครับทุกตัวอักษรทุกคอมเมนต์นะครับปู่เยี่ยมเข้าจิตเข้าใจนะครับ ถึงอารมณ์ ถึงความเครียด ถึงเศรษฐกิจ ถึงพิษภัยของเศรษฐกิจโรคภัยที่รุมเร้านะครับทุกเรื่องทุกราวล่ะครับ เข้าใจถึงบทบาทอารมณ์ของแต่ละคน นะครับอืม เมื่อไรจะสรุปสรุปให้หน่อยสรุปเร็วๆสรุปไวๆ ชุดไหนชุดไหนนะครับ พูดยาวเหลือเกินเป็นร้อยแล้วเอามาเยอะจังเอา นะครับ ปู่เยี่ยมให้สูตรไหนก็สรุปลงแต่ชุดเดียว อ่ามันจะเป็นยังไง นะครับไม่มากไม่น้อยก็มีแค่ที่ตาท่านเห็นนั่นแหละนะครับ นะครับผมนะครับผม ปู่เยี่ยมจะให้ชมนะครับผมธรรมชาติอันงดงามก่อน ท้องทุ่งท้องทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งนาท้องทุ่งนา มีไหมทุ่งนามีไหมทุ่งนา แถวนี้มีทุ่งนานะครับ ชมเลยครับผม ชมทุ่งนาชมทุ่งนา ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทางต่างประเทศ เอฟ ซี ทางต่างประเทศ ติดตามกันทุกประเทศละครับ ไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นผู้ไปทำงานต่างเขตต่างแดนกลับบ้านไม่ได้ละโควิดตอนนี้ เยอรมันอังกฤษสวีเดนไอซ์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ ไกลสุดมีคอมเมนต์มาเหมือนกันครับอเมริกาโน่นไกลๆ นะครับผม อ้าว หน้าตาปู่เยี่ยมเป็นยังไงประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมเอาดูไปด้วย ธรรมชาติ มีแต่ต้นข้าวมีแต่นาแล้วครับ ช่วงนี้ก็แล้งฝนทิ้งช่วงมานานนะครับข้าวก็รอฝน อ่าก็เหมือนคนเราที่รอโชคชะตานี่แหละครับ จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงจะปังไหมปังไหมนะครับผม กดเม้นรัวๆมาเลยหลังจากพบคำตอบนะครับ หลังจากพบคำตอบกดเม้นรัวๆมาเลย บางคนอาจจะถามปู่เยี่ยมแล้วไปเอาเลขมาจากไหนปู่เยี่ยมหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกหกเก้าเก้าเก้า ที่จริงมันมีเลขสามสามสามสี่สี่สี่ด้วยนะฮะห้าห้าห้าด้วย แต่ปู่เยี่ยมจะหยิบมาแค่นี้นะครับ นะครับเอามาบวกมาลบ เอามาตั้งง่ายๆตัวเลขมันจะฟ้องกันเองอยู่ในนั้นแหละนะครับทำลองดูเลย อาจจะพบคำตอบ ฟ้อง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 หูฟ้องตาเรานั่นแหละ นะครับปู่เยี่ยมให้สูตรคำนวณง่ายๆโดยไม่ต้องคิดคำนวณไม่ต้องบวกไม่ต้องลบ ไม่ต้องคูณไม่ต้องหารแต่ตัวนี้ปู่เยี่ยมให้ก็เพื่อว่า จะได้ง่ายขึ้นนะครับ บางสูตรก็ยากบางสูตรก็ง่ายสูตรยากๆก็ไม่อยากให้หรอก ตัวหนังสือเต็มหน้า อ่าเจอคอมเมนต์หนักๆลายหูลายตาแล้วปู่เยี่ยม เอาตัวเลขน้อยๆปู่เยี่ยมยกให้สี่ตัวก็ อ่าคอมเมนต์ถามมาอีกเอามาจากไหนสี่ตัว จับคู่อย่างนี้เอ่อตั้งตัวไหนอ่า ปู่เยี่ยมก็ มาร์กมั่งสอนชี้มั่งทำไว้ตรงนั้นแหละครับ บางทีก็พูดผ่านๆก็หมายความว่า ปู่เยี่ยมค้นหาคนที่มีสายตาแหลมคมแล้วครับ คนคมจะคมทุกที่คมทุกจุดนะครับ ไม่เล็ดลอดสายตาไปได้นะครับ อืม ก็ทุกๆคนละรักทุกคนครับชอบทุกคนชอบทุกคอมเมนต์ เตือนทุกที่อ่าวิดีโอปู่เยี่ยมก็ ปกก็ไม่สวย นะครับ ถ่ายแถมกลับหัวอีกเวียนหัวอีกปวดหัวอีกโอ้ยปัญหากี่กี่ปัญหา นะครับเพราะว่าปู่เยี่ยมไม่มีมือจับ นะครับทำกลางป่ากลางดงกลางดอยบางทีถ่ายป่าป่ามาให้ดู นะครับอยู่บ้านนอกอยู่นะครับยังอยู่บ้านนอกอยู่ก็ขออภัย ทุกท่านด้วยที่ภาพไม่สวยไม่งาม เจรจาไม่ไพเราะสนอหู นะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพระจากนะครับทำหาคำตอบแล้วก็เม้นเม้นรวมมาเลยนะครับเม้นเม้นรวมมาเลยทั้งคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สอง นะครับผม ปู่เยี่ยมขอกล่าวคำอำลากับคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนช่วยทำกันเลยปัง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 มาเลยกราบสวัสดีครับผมอ่า bye bye ในชุดนี้นะครับ bye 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 กันแล้วนะครับกับเถียงนาน้อยนี่แหละ เถียงนาน้อยกับทุ่งนานี่แหละเงียบสงบดีไม่มีคนรบกวน สบายหูสบายตา นะครับ มาทุ่งนา ทำให้คนคิดถึงบ้านเหมือนกันนะ อ่า เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเห็นแล้วโอ้ยคิดฮอดบ้านเลยน้องปู่เยี่ยมผัดวะ เอาเอาคิดฮอดสมูเจ้า